เดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยเนี่ย คนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทย พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะรู้จักผมไหมเมื่อกี้พี่เรียกว่าอะไรนะ
พี่ตั้ม
เฮ้ย ยังไม่ได้ถามเลย
RF อะไรนะ
RF ตั้ม RF เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ถ้าพี่ทายถูกผมจะอุดหนุนของร้านพี่หนึ่งอย่าง choice แรก กันเดอะสตาร์ choice ที่ 2 โตโน่เดอะสตาร์ choice ที่ 3 แกงส้มเดอะสตาร์
แกงส้ม
สวัสดีครับต้มต้มต้ม แหบจริงเลย
แดกน้ำขิงก่อนไหม
โอ้น้ำขิงเอาไม่อยู่แล้วขอเป็นแสงโสมเลย วันนี้ผมนะฮะได้เขาเรียกว่าโดนดูถูกเหยียดหยามนะฮะจากโปรดิวเซอร์ที่นั่งอยู่ข้างหลังที่ชื่อเดียวกับผมคุณตั้มนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยตั้มจริงๆแล้วมึงดังปะวะ ดูคำพูดมึงดังเปล่า คนรู้จักมึงหรือเปล่าเขาไม่รู้หรอกครับว่าผมเนี่ยคือเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยใครๆเขาก็รู้จักผมนี่
ใช่เปล่า
อ่ะพี่รู้เปล่าสมัยก่อนนายเอ็นอะผมเคยได้เข้าชิงรางวัลขวัญใจมหาชนนะ อ่ะ เอาผมพูดจริงขวัญใจมหาชนอ่ะแล้ววันนี้ ผมจะทำให้พี่เขารู้ว่าเฮ้ยเดอะสตาร์คนที่ 9 ของเมืองไทยเนี่ยคนรู้จักทั่วฟ้าเมืองไทย เดี๋ยวลองแล้วผมนี่ตอนแรกจะชวนกันไปตลาดผมบอกเลยอย่ามาตลาดแถวบ้านผมเพราะคนรู้จักเยอะนะ ผมให้เขาเลือกตลาดนะครับ เขาเลือกตลาดไทยอะไรนะ
ตลาดมารวย
ตลาดมารวย
ชื่อเต็มมารวยแคล้ว
มาแล้วอะไรอะ เดี๋ยวผมจะลองไปที่ตลาดมารวยไปดูดิว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะรู้จักผมไหมบอกเลยนะ EP นี้มีอยู่2อย่างไม่ได้เอิดก็ได้อายอะ ลองไปดู ไป
เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่พี่ยามเลย
เรื่องแต่พี่ยามถามพี่ยามเลยเหรอ โหพี่ยามเขาสายดูโซเชียลเขาเห็นหน้าผมอยู่แล้วไงและโทษนะคุณผู้ชม นี่ทุกคนผมแต่งตัวเนี่ย ผมไม่อยากแต่งตัวมาดีนะผมกลัวคนจำได้นะนี่ผมแต่งตัวแบบนี่รองเท้าแตะนี่
ตั้ม
บ้านนะแต่ว่าหน้าเรามันออร่าอยู่แล้ว ใช่เป็นนี่แต่งหน้าเองด้วยนะ
เดี๋ยวรู้
เออ ไม่ได้แลกบัตรมาเข้ามา พี่ อะไรนะพี่เรียกผมพี่เมื่อกี้พี่เรียกว่าอะไรนะ
พี่ตั้ม
เฮ้ย ยังไม่ได้ถามเลย
RF อะไรนะ
RF ตั้ม RF มันมีแค่ AF กับ RS
AF
AF อีก มีอีกเวทีนึงนอกจาก AF มีเวทีอะไร
ที่ชื่อวรากรใช่ไหม
วราพรนะซาลาเปาใช่ ตั้มแล้วมันมีเวทีอะไรอีกนอกจาก AF กับประกวดร้องเพลงดังๆอ่ะดังๆอ่ะ
ไม่รู้ไงผมไม่ค่อยดูเหมือนกัน
ตั้ม Warawut
Warawut ใช่
ตั้ม
Warawut มา
Warawut เดอะสตาร์
ตาครับ
เนี่ยเดี๋ยวพี่กลับบ้านไปบอกเมียนะวันนี้เจอตั้ม Warawut The Star คนที่9ของเมืองไทยนะพี่นะ
ใช่ปะ
ใช่
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเปิดประตูให้ด้วยนะ
ครับได้
ครับผมขอบคุณครับ
ตับ AF
เฮีย แหกแต่ว่าถือยังดีอันนี้ผมคนคิดบวกอะยังดีที่ว่ารู้จักนะเคยเห็นตั้มอะไรแต่อาจจะไม่รู้ว่าเวทีไหนอันนี้ถือว่ารู้จักไหม
ถือว่ารู้จัก
ถือว่ารู้จัก เอางี้ไหมทำ mission ไหมพี่ วันนี้อันนี้รับพี่รปภคนแรกวันนี้เราไปหา20คนมาดูว่าใน20คนเนี่ยถ้ารู้จักผมเกิน10คนพี่ต้องยอมรับนะว่าผมดังนะ
โอเค
ผมดังนะ
ได้
แต่ถ้าไม่ถึง20คนโอเคกูไม่ดังกูไม่ดังก็ได้พี่กดเงินก่อนได้ไหมไม่มีตังค์เลยว่ะ
ไม่ต้องใช้
มีที่กด บ้า
อ้างงี้ดิสูตรพี่แท่งอ่ะ
ขอ สุพี่แท่งคือทำไง
คุณผมเล่นสามหนุ่มสามมุมให้คุณดูฟรีมาตั้งกี่ปี จริงเหรอ ผมสร้างความสุขให้คุณมาตั้งกี่ปีเนี่ยป่าเขาเล่นงี้นะ
จริงเหรอ
เออตั้มก็เล่นงี้ดิ
แล้วผมอะไร
ผมเดอะสตาร์ผมร้องเพลงให้พี่ฟังมาตั้งกี่เพลง
ผมเลือก เวทีประกวดมาจากประชาชนมอบความสุขให้คนดู
เออ เออ
ขอฟรีได้ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
โอเค เอาสิ เดี๋ยวนี้ ยุคข้าวยากหมากแพงต้องบอกว่าดารานะศิลปินอยู่กันยากตอนนี้ตลกดังยังมาเปิดร้านกาแฟสดแถวนี้นะ
ใครครับ
แจ๊สกาแฟสดเห็นไหม
ครับ
เฮีย พี่ ไอ้เฮียมุกไม่ฮาแล้วพารถชนด้วย ไอ้ มินเดียวนะ มินเดียวแจ๊สกาแฟสดกูไม่ผ่านด้วย มุกไม่ได้ถ้ามุกนี้ฮาแบบคนแชร์หลักแสนวิวอย่างเงี้ยก็คุ้มชนหน่อย โทษทีนะ ลงรถปุ๊บนะถึงตลาดมารวยปั๊บ กำลังจะเดินเข้าไปตลาดหาคนว่ารู้จักเราไหม นี่เชื่อไหมร้านขายยาซุบซิบกันแล้วแกงส้มปะวะ <laughs> มาดูไปถามดีกว่า
เนี่ยมาแล้วไงใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ รู้จักผมปะเนี่ย
รู้จัก
ผมชื่ออะไร ดังไหมนี่คนที่สองรู้จักสองคนเลยครับ
รู้จักยังมองบอกว่า น้องก็ถามว่า จะซื้อยาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มองดาราอยู่
ตัวจริงไหมหล่อไหมตัวจริง
หล่อมากหล่อน่ารักค่ะ
หล่อไหม เหรอดูรายการอะไรของผม
โอ้ยจำไม่ได้อ่ะ มันเปิดทุกช่องอ่ะ ก็เห็นหน้าเราอะไรนะที่อยู่กับซานิอ่ะ ก็ดู
ชาวเซ็กชาวเซ็ก
ไม่เขาคิดว่าเป็นโอ๊ตปราโมทย์เปล่าอยู่กับซานุ้ย
ไม่ใช่
ตัวจริงตัวจริงหล่ออ่ะ
โอ้ย โอ๊ตไม่ได้ขี้เล็บเนาะไม่ได้ขี้เล็บซ้ำ
เป็นยังไงไม่ได้เตรียมนะเดี๋ยวรอคุณพี่ซื้อยาก่อน
ยาแก้โยกอะไรพวกเนี้ย
ยอกยอกยอกครับช่วงนี้
ยอกเพราะจัดหนักไปไหน
จะอุ๊ย
ก็โควิดไง
จัดอะไรนัก
เอาก็จัดจากว่าแล้วเนาะ
อย่างว่าเหรอคุณสามีเหรอรุนแรงเหรอ
ใช่
รุนแรงเลยเหรอ จริงเหรอเมื่อคืนกี่รอบเมื่อคืนกี่รอบ
โอ้โหหลายรอบ
จริงเหรอ
กูเข้าน้ำ
หนูเข้าน้ำหลายรอบ ขอบคุณมากนะครับ3 คนแล้วนะ
ปุ๊
คุณ
เราคิดว่าเป็นโอ๊ตปราโมท
ผมยังไม่ได้เดินถามเลยอ่ะ ผมไม่ได้เดินถามเลยเรียกผมไปแล้ว อันดับแรกเนี่ยการที่เราทำช anel ของเราเนี่ยเราต้องหมั่นทำบุญด้วยเพื่อให้คนเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเราหน้าตาดีจิตใจแบบจิตใจดีขาวสะอาด นี่คุณพี่ท่านนี้ร้องเพลงอยู่เราเดินไปคุยดีกว่า พี่สวัสดีครับ
ฉันรักเธอเธอก็ใช่ ใจก็บอก
พี่รู้จักผมไหม ฮะ
ชื่ออะไรคะ
คุณพี่ไม่รู้จักผมเหรอ ผมชื่อตั้มครับ ตั้มพอร้องเพลงได้นิดนึงจริงๆจริงๆเข้ามาในวงการบันเทิงว่าใช้หน้าตาเข้ามาครับแต่ว่าร้องเพลงอาจจะไม่ค่อยถนัดแต่ขอสักเพลงหนึ่ง เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน14ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก นี่เราเอาเงินตรงนี้ไปทำบุญที่ไหนครับเนี่ย
ที่วัดพระบาทน้ำพุนะครับเรียนให้ท่านทราบว่าตอนนี้หลวงพ่ออลงกตหรือว่าท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิประชานาถเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านได้ก่อตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมา เพื่อรองรับผู้ที่ติดโควิดไปพึ่งใบบุญหลวงพ่อได้นะครับขอบคุณนะครับ
โอเคครับสาธุด้วยนะครับสาธุด้วยครับขอบคุณครั
ขอบคุณนะจ๊ะสาธุ
บ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าตลาดแล้วเราไปดูพ่อค้าแม่ขายดีกว่าว่าเขารู้จักเราไหมถ้าเกิดว่าใครถูกใจแล้วรู้จักผมนะเดี๋ยวผมอุดหนุนถือเป็นการช่วยเหลือช่วงโควิดเดี๋ยวผมอุดหนุนเลยตามมาครับผม สวัสดีครับนี่คุณแม่ทักสวัสดีครับรู้จักผมไหมครับ
รู้จักสิทำไมรู้จักตัวโจ๊กเลยเนี่ย
ตัวโจ้
เขาฮาตลอด
อันนี้ฮาฮานะถูกทางแล้ว
สายฮา
สายฮา อ้าวนี่กะแก้มเดอะสตาร์ผมชื่ออะไร โพสีโพดำ ตั้มเดอะสตาร์ ถูกคุณพี่ผม
จำชื่อไม่ได้แต่พี่จำหน้าได้
เอาแล้วคุณพี่ชนะอันนี้คุณพี่ชนะอันนี้ให้ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก มาเช็คเรตติ้งครับคุณแม่ว่าคนรู้จักผมไหมโปรดิวเซอร์เนี่ยคนนี้เสื้อเขียวอะเขาบอกว่าผมไม่ดัง
คนที่บอกไป
ไม่ คือแข่งอะไรแข่งได้ นี่ไม่ได้เตรียมคือเขารู้สึกจากใจ
อย่าให้รู้ว่าเดินลับหลังไปแล้วรับเงินกันนะไม่เอานะ
ทักทายโดมจารุวัฒน์หน่อย
เอ้าลืมแว่นเหรอลูกวันนี้ มาถ่ายรูปกัน
โอเคครับ
มาครับแม่มาเดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนรู้จักผมไหม นะครับคุณแม่ขอถ่ายรูปไม่รู้จักผมเปล่า ผมชื่ออะไร อุ้ยชื่อจริงด้วยนามสกุล
จำไม่ได้
นามสกุลไม่เป็นไรนามสกุลเดี๋ยวเราใช้ร่วมกันก็ได้ครับนี่
ต้องถามคนนู้นกันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ่ายไหนดีคะ
ครับถ่ายคนนู้นหรือคนนี้
เอาทั้งสองคนเลยตัวเองจะอยู่ตรงกลาง
นี่ชื่อตั้มเหมือนกัน
พี่บอกแล้วมันห้ามกันไม่ได้ออร่าใช่ไหมแม่ออร่าของพี่เนี่ย
นี่ยืนด้วยยังหอมเลยคนนี้ไม่หอมอ่ะ
นวล ตั้มมึงแข่งกูไม่ได้มึงไม่ดังเท่ากู
มันเข้าใจอยู่ที่รสนิยมกันแล้วแหละทีนี้ผมแยกไม่ได้แล้วขอบคุณครับ
ขำๆนะคะขอให้เฮงๆรวยๆดังๆ
ครับครับครับ สาธุครับคุณแม่สาธุครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับร้านนี้น่าสนใจสามสาวและแบบมีทรงแบบมีความวัยรุ่นน่าจะรู้จักผมถามเลยดีกว่ามาเช็คเรตติ้งตัวเองว่าคนในตลาดเนี่ยรู้จักผมไหมเพราะมีคนท้าผมว่าผมไม่ดัง รู้จักผมไหม ผมชื่ออะไรผมชื่ออะไรครับผมชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ กัน The Star ซะแล้ว พี่ชื่ออะไรครับ แม่ตอนนี้เถียงกันอยู่แม่ลูกคุณแม่บอกตั้ม The Star ลูกบอกกัน ชื่อตั้มนะครับชื่อตั้มถ้าเกิดว่าถ้าจำได้ทั้งร้านเนี่ยกะเหมาทั้งร้านเลยวันนี้ ไม่เป็นไรแต่ว่าคุณแม่จำได้ซื้อขายลูกเท่าไหร่ครับ คิดเป็นลูกลูกละ5 บาทเอาครึ่งลูกได้ไหมแม่ ครึ่งลูก10 บาทด้วยอันนี้ผมเอากล่องหนึ่งคุณแม่กล่องหนึ่ง มาถึงร้านยำกันบ้างผมเป็นคนชอบกินอะไรแซ่บแซ่บ แซ่บไหมครับคุณแม่ หมายถึงยำหรือหมายถึงคุณแม่ ใครเคยบอกว่าคุณแม่แซ่บ แฟนแม่บอกว่าแซ่บไปทำท่าไหนเข้าเขาถึงว่าแซ่บ มีหลายท่าเป็นไงล่ะธรรมดาที่ไหนสั่งยำเลยดีกว่าคุณแม่ ยำคนเท็จได้ไหม คุณแม่แนะนำอะไร อ่ะ เอายำทะเลอันดามันหนึ่งเอาเหล่ากุ้งสดเอาแต่กุ้งสด ยำน้องตั้มมีไหม โหคุณแม่จะเอายำแบบไหนอ่ะของผมมันจัดจ้านนะ มันร้อนแรงนะคุณแม่ เห็นไหมล่ะ คุณแม่สู้ไม่พักเลยนะ คุณแม่รู้จักผมไหมเนี่ยยืนคุยกับผมอะ แม่ดูรายการอะไรครับ ช่อง34อมรินทร์ใช่ครับคุณพุทธคุณจิตดี คุณแม่ subscribe ไปเลยตั้ม Warawut Channel ชื่อรายการตั้มตั้มตั้มพี่รู้จักผมปะ
ไม่รู้
เคยดูทีวีแล้วแบบคุ้นนางไหม เอางี้เพราะผมกำลังทำ mission ว่าถ้ารู้จักผมนะ ผมจะซื้อของอุดหนุนแบบเต็มที่แบบช่วยเหลือไง
คุณไหนคุณไหน
อ้าวเอาไงผมซื้อเลยนะ เล็งเนี่ย พี่รู้จัก YouTube ไหม
รู้
YouTube เดี๋ยวพี่เอานี้ไปนะ แล้วพี่ฝากสับตะไคร้ให้ด้วย ในช่อง YouTube ของผม เนี่ยก็ว่าเล่นอะไรไม่ฮาไม่ฮารู้ไหมทำไมเล่นอะไรไม่ฮา มาขำ
ไม่ขำ
เดี๋ยวฝากพี่ช่วยทำบุญหน่อยนะครับช่วงนี้
ได้ครับ
กฐินครับพี่
ครับผมเอา <laughs> มุกนี้หาได้อยู่
มุกนี้ได้ปะโอ้ยมันมีอีกเยอะผักพี่มีให้เล่นเยอะถามคำถามดีกว่าอาหารอะไรที่แบบต้องคอยถามตลอดว่า
ได้อยู่
ถามแม่ค้าว่าได้ยังเงี้ยตอบถูกผมเหมาทั้งร้านเลย ผมให้เวลา10 วิ 10 วิ นี่ช่วยกัน10 วิ เฉลยเลยนะ มะระผัดไข่
ทำไมอ่ะ
เมื่อไหร่ผัดคะ เป็นยังไงเป็นยังไง
อ่าฮะ
เป็นไงเป็นไง
ได้เดี๋ยว
โอเคคุณพี่คิดตังค์ตรงนี้มา
ตรงนี้เหรอ
ครับผม
15 บาทเอง
15 บาท
มาทั้งที15 บาทเองครับพี่น้อง
5 บาท 10 บาทอ่ะ ประมาณมุกผมอ่ะ
<laughs> ไปถู
เจอนะพี่ฝากกด sub กดอะไรด้วยนะ
ครับ
ฝากดูรายการผมด้วยนะครับผมฝากด้วยครับขอบคุณมากครับพี่ เอ้า
โอ้โหวายจังเรา
มันยาวไงมันยาวมันติดมือนิดเดียวเอง ไปพี่สวัสดีครับ ครับ พี่ครับรบกวนนิดเดียวผมถ่ายรายการอยู่พี่รู้จักผมไหม ผมชื่ออะไร
ตั้ม Warawut
ตั้ม Warawut ผมชื่ออะไรพี่ขออีกที
ตั้ม Warawut
คุณพี่รสนิยมดีรู้จักเลือกรู้จักดู สวัสดีครับ นี่ครับรู้จักผมไหม
น้องอะไรที่เดอะสตาร์ใช่ไหม
The Star ถูกต้องครับ
แต่พี่จำชื่อไม่ได้แล้วน้องอะไร
ผมมีให้3 choice ถ้าพี่ทายถูกผมจะอุดหนุนของร้านพี่1อย่าง choice แรก กันเดอะสตาร์ choice ที่2โตโน่เดอะสตาร์ choice ที่3แกงส้มเดอะสตาร์
แกงส้ม แต่ไม่ใช่แกงส้มนะ
ไม่ใช่แกงส้ม อ่ะงั้นแถมอีกชื่อหนึ่ง ตั้มเดอะสตาร์
ตั้ม
นี่แสดงว่ารู้จักคุ้นๆไง
บังคับเขารู้จักกับเรา
ไม่ได้บังคับ นี่ พอนี้อันหนึ่งครับคุณพี่ นี่ใครรู้จักซื้อหมดใครไม่รู้จักไม่ซื้อ ซื้อเฉพาะคนที่รู้จักผมอะ
โอ้ยแต่ก่อนพี่ชอบอยู่เธอเป็นคนจริงใจ
เป็นคนใช่ไหม ขายมะนาวมานานยังครับ
ขายมาตั้งแต่ตลาดเปิดอะ
ตลาดเปิดเมื่อวาน
เมื่อเช้ามืด
เมื่อเช้ามืดถุงเท่าไหร่ครับ
ถุง40แต่3ถุง100ถุงละโล
ร้านตรงนี้ชื่อร้านมะนาวอะไร
มะนาวท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ขอบคุณนะคุณแม่น่ารักมากให้มะนาวฟรีขอบคุณครับ สวัสดีครับ โอ้โหอะไรครับคุณแม่ รู้จักผมไหมครับ
รู้จักสิ
ผมชื่ออะไร ตั้มเรนโบว์ไปเกี่ยวอะไรกับต้อมเรนโบว์ เล่นมุกใช่ไหม คือผมมันมี mission นี้คุณแม่ถ้าเกิดว่าผมเดินไปในตลาดเนี่ย หนึ่งเลยผมเช็คเรตติ้งเพราะคนเสื้อเขียวเขาบอกว่าผมไม่ดังผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมเดินเข้าตลาดถ้าใครทักผมนะ รู้จักผมผมจะอุดหนุน วันนี้คุณแม่รู้จักผมเอางี้คุณแม่ในฐานะที่คุณแม่รู้จักผม ผมก็ต้องตอบแทนคุณแม่ เอาฟักทองสักชิ้นหนึ่ง <laughs> ฝากกด subscribe ด้วยนะครับช่องตั้ม Warawut Channel แล้วแม่ชื่อรายการตั้มตั้มตั้ม
สามตั้มเลยนะ
สามตั้มเลยนะจริงๆมี2ตั้มใช่กำลังหาเพิ่มอีกตั้มหนึ่ง
ให้ทีมงานด้วย
อุ้ยใจดีแต่ผมอยากอุดหนุนได้ถ่ายรูปได้
เพราะว่าอะไรเพราะว่า แม่ตั้งใจไว้แล้วเมื่อกี้ถ้าไม่เดินมาเดี๋ยวแม่ก็จะเดินบอกกินขนมแม่
โอ้ยคุณแม่น่ารักขอบคุณนะครับฝากด้วยนะนี่นะพิมพ์เอกนะทุกคนมาตลาดมารวยนะ เรียบร้อยวันนี้ครับในการเช็คเรตติ้งของเราหลักฐานมันทนโทษคุณ นี่คือของส่วนใหญ่คือของแถมของแจกผมสูญเงินไปไม่กี่ร้อยบาทแต่ดูของพ่อค้าแม่ขายนี่คือแห่แหนถ้าผมบอกเลยนะถ้าผมบอกว่าผมจะมาที่นี่ก่อนนะเผลอๆมีขบวนต้อนรับนะตลาด เห็นไหมเดินไปผมตีให้เลยนะวันนี้ประมาณ 80% อะ รู้จักผม เชื่อยังพี่ผมดังเชื่อยัง
เชื่อแล้ว
เห็นไหม
ของขวัญสำหรับ ชัยชนะของตั้ม
อ๋อ นี่ของขวัญชัยชนะนะครับผมก็มีอยู่แล้วไข่อ่ะ2 ใบพี่ซื้อมาไหมอ่ะ ผมก็มีอยู่แล้วอ่ะวันนี้ถือว่าผมลบคำคอรหาแล้วกันว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักเดินไปตลาดแต่ไม่มีคนรู้จักวันนี้พิสูจน์แล้วครับผมกว่า 80% รู้จักตั้ม Warawut ครับ
ปรบมือให้ตั้มวราพรหน่อย ตั้มวราพร
นั่นมันซาลาเปาโอเคเจอกัน EP หน้าตั้มตั้มตั้ม ขากลับเราเช็คอีกรอบหนึ่งว่าพี่เขาจำเราได้ไหมจำผมได้ไหมผมตั้มตั้มอะไรตั้มอะไรตั้ม
Warawut เดอะสตาร์
เดอะสตาร์
ตั้มอยู่ราชบุรีเหรอ
อยู่ราชบุรีครับคนราชบุรีพี่คนที่ไหนครับ
ราชบุรีเหมือนกัน
จริงเหรอ
อยู่ของงู
อยู่ของงูเหรอ
ครับ
เฮ้ยฝากไว้นี่
ไอ้กล้อง
ไอ้กล้องโอเคเจอกันพี่สวัสดีครับขอบคุณมากครับ โอ้โหคนราชบุรีเหมือนกัน คนราชบุรีเหมือนกันโหถึงว่าเลย คนราชบุรีนี่อยู่โซนจันทร์ โซนจันทร์โซนจันทร์เหมือนกันจันไรด้วย โซนจันทร์เหมือนกัน